มาวันนี้เราก็จะมาเล่นตำแหน่ง support ในรายการ แต่ก่อนอื่นเลยเราจะแกล้งในทีลองเล่นฟาร์มป่าคู่นี้จะเป็นยังไง นี่สานิตอยากเล่นจังเลย เล่นได้ไหมนะ <laughs> เอ้ยแต่ เนยเลือกไอ้นี่บัตเตอร์ไฟมาทำไมมันไม่มีไม่มีฟาร์มป่าคู่อะไม่เป็นไรวันนี้ผมจะมาเล่น ตำแหน่ง support นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ผมไม่เคยเล่นเลยตั้งแต่เกมนี้ออกมานะครับ หรือเป็นตำแหน่งที่แบบว่า ผมเล่นไม่เป็นเลยก็ว่าได้นะครับตำแหน่งแบบเนี้ย มันก็คือว่า หลายๆคนอาจจะบอกว่าตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่แบบ คอย support คอยอะไรใช่ไหมแต่กูเล่นไม่เป็นอะ <laughs> เอาง่ายๆเลยไม่รู้มันเล่นยังไงวะแต่วันนี้จะมาลองเล่นหน่อยละกันโดยการเล่น ไอตัวแก๊กเนี่ยมันชื่อว่าแก๊กใช่ปะไม่ได้เล่นนานแล้วลืมว่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะทุกคนทำแต่งาน ก็ทุกคนไม่กดไอ้นี่ติดตามให้ผมบ้างเลยอะมัวแต่ดูอย่างเดียวแล้วไม่กดติดตามให้ผมแล้วผมจะเอากำลังใจไหนมาเล่นเกมให้ทุกคนดูฮะกดติดตามกันด้วยสิอย่าดูกันอย่างเดียว มาสองตัวนี้คิดว่าจะไหวกับข้าหรือเปล่าข้าถามมาสิไหวหรือเปล่าฮะ ช่วยหน่อยเจ้าตัวแม็กอะไรเนี่ยช่วยหน่อย ช่วยเราหน่อยสิ ช่วยหน่อยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วตัวนั้นคิดว่าจะรอดจากข้าไปได้เหรอไม่รอดแล้วจ้าพูดแค่นี้แหละ ดีนะ skill สองเรามาพอดีแล้วไม่งั้นเราตามไม่ทันแน่ตัวนั้นหนีไป <laughs> ช้างไอตัวช้างคงบอกว่าโอ้โห จะรอดอยู่แล้วเชียว โดนตัวแก๊กยิงเอ้ยโดนตัวแก๊กดึงเฉยเลยอะจบกันเลยครับจังหวะนี้ <laughs> ขอโทษด้วยนะตัวช้างจ๋าพอดีข้ามีมือไอ้นี่มือแม่นาคพระโขนงอะ <laughs> นี่ตัวช้างมาแล้วล่ะตัวช้างมาโอ้โหดึงวืดไปหนึ่งที จริงๆอยากจะดึงเทพอย่างนั้นแหละจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ <laughs> อยากจะโชว์ไงแต่มันวืดไปโทษทีนะนะ ดีว่าช่วงนี้ เราก็ รอตัวฟาร์มป่าฟาร์มของเสร็จนะครับแล้วให้ฟาร์มป่ามาช่วย อย่าบอกนะฟาร์มเสร็จแล้วไม่มาช่วยแบบนี้ก็ไม่เอาเด้อเราต้องช่วยทีมให้ชนะเชียร์ใช่ไหมเพื่อนจ๋า โปรดอย่า ฟาร์มอย่างเดียว ต้องช่วยทีมให้ชนะด้วยโอ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อยแล้วไง เลือดน้อยแล้วไง ข้าก็มีฝีมือพอที่จะชนะเลือดเยอะกว่าอย่างเจ้าได้ข้าพูดแค่นี้แหละ อ่าตอนนี้เราก็เก็บเลือดให้ได้อย่างน้อยสักครึ่งหลอดก็ยังดีเนาะ เราก็จะมาฟาร์ม creep แดงฝั่งนู้นต่อ creep ตัวน้อยๆจะมาสู้กับข้าเหรอจ๊ะเป็นไปไม่ได้หรอก เจ้าตัวแค่นี้เลือดข้าเยอะพอที่จะสู้พวกเจ้าได้ข้าพูดแค่นี้แหละ ช้างมาแล้วช้างมาแล้วเหรออุ๊ยเมื่อกี้ดึงเวทแต่ดีนะ skill ไม่ไอ้นี่ไม่ ใช้ ไม่เป็นไร แม็กมาแม็กมาแล้วดูโอ้โหแม็กมันกระโดดมาฝั่งผมอะทุกคนเอ้ย <laughs> กระโดดมาฝั่งผมเมื่อกี้ผมใช้ skill สองดึงแล้วกระโดดมาฝั่งเลยดึงพลาดอ่ะ มันดึงไม่โดนอ่ะเข้าใจใช่ไหมตัวนี้มันมากระโดดฝั่งผมอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องกระโดดฝั่งกูด้วยเนี่ยฮะ ถามหน่อยสิกระโดดฝั่งกูเพื่ออะไรครับ ตอนนี้ เราก็รอ บัตเตอร์ฟลายฟาร์มของ ให้ตันก่อนนะครับไม่ต้องฟาร์มตันก็ได้สักเลเวลสี่เลเวลสามเลเวลสี่ก็น่าจะมาช่วยเพื่อนได้แล้วแหละมั้ง สำหรับผมนะผมออกตั้งแต่เกือบเลเวลสี่อ่ะผมออกมาช่วยเพื่อนแล้ว แล้วกูดึงวืดไปอีกแล้วผมจะใช้ skill หนึ่งนะแต่ผมเผลอไปดึงวืด กูเอาตรงๆเลยกูจะใช้ skill หนึ่งแหละมันไปวืด มาสิเนี่ยไหวพูดเลยว่าไหวหนีข้าไม่ได้หรอก skill สองข้ามาแล้ว skill สองข้ามาแล้วหนีข้าไม่พ้นหรอกจากเขาเปิด ulti แล้วเพื่อนมาเต็มที่โอเค สวยงามมาก ดันป้อมไม่ได้ดันป้อมไม่ได้แม็กถอยออกมาแม็กถอยออกมา ตอนนี้เราก็จะไปเลนกลางไปฆ่าบัตเตอร์ฟลายหน่อยแล้วกันเจ้าตัวผีเสื้อตัวเนี้ย โอ้โหนึกว่าจะแน่ที่ไหนได้หนีเป็นหมาเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะ เราฟังคลิปอย่างเสร็จมาแล้วเหรอจ๊ะบัตเตอร์ฟลายข้าไม่เคยกลัวเจ้าหรอกโอ้ยโอ้ย โอ้ยเปิดดันติดลนนะน่ะลนจัดเลยอะ กูจะเข้าไปเหรอโทษทีพอดีว่าพี่ไม่เข้าหรอกจ้ะน้อง ไปครับ ตอนนี้พี่ก็รอเวลาและรอโอกาส ที่จะนะ อย่างพวกเจ้าโดยการตีป้อมใหญ่ให้ได้นะครับผมไอ้ตัวนี้ไป เข้าป้อมเลยเหรอคิดจะดันป้อมฆ่าเลยเหรอไม่ใช่นะเว้ย skill มาสักทีโอ้โห skill มาไม่ทันว่ะ skill สองเราเดินเครื่องช้าจัดเลยอะไม่เป็นไรตัวช้างไม่น่าจะรอดนะครับเพราะ skill เรามาแล้วจะ หนีไปไหนเหรอจ๊ะถามหน่อยสิหนีไปไหนเหรอฟึบเปิด ulti โป๊ะเรียบร้อย แม็กฉายิงเฉยเลยตอนนี้เราก็จะรอ ที่จะไป ตีป้อม ด้านโน้นนะครับผม แล้วตัวนั้นมันตีป้อมได้แล้วเหรอ ตีป้อมเราแตกเป็นหนึ่งป้อมแล้วเหรอ เรายังตีป้อมเขาไม่ได้เลยเนี่ยอ๋อได้แล้วเนี่ยหนึ่งแรกหนึ่งถือว่า โอเคโอเคอยู่แต่เราตั้งได้นะเว้ยได้ป้อมนี้เราตั้งได้ ใครที่ damage แรงๆไปตีเลยไปตีเลย damage เราไม่แรงเราเป็นตัว tank ตัว support damage เราเบาถึงของเต็มมันก็ damage เราเบาเราไม่ได้ออกของต่อสู้เข้าใจใช่ไหมเพื่อนจ๋าเอาป้อมให้แตกก่อนเลย เดี๋ยวเราจะไปช่วยเลนกลางหน่อยละกัน ดูหน่อยสิว่าเลนกลางจะเอาไงเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาได้หรือเปล่าเพื่อนมาเร็ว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 โอ้โหไม่ทัน โอ้โห เพื่อนมาช้าเกินไปว่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราก็รอเจ้าบัตเตอร์ฟลายที่จะแพ้คนอย่างข้า หนีข้าไม่พ้นหรอกจากเขาพูดแค่นี้แหละ ข้ามี skill สองยังไงพวกเจ้าก็หนีข้าไม่พ้น ถ้า skill สองข้ามานะข้าพูดเลย ชนะได้ โอเค เราไม่จำเป็นต้อง kill เยอะครับ เพราะเราเล่นตัว support บางคนที่แบบเล่น support จริงๆอาจจะ kill เยอะ แต่สำหรับผมผมว่าพาทีมชนะได้ก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้อง kill เยอะนะครับผม แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ ฟาร์ม kill นะครับ ไม่ได้ฟาร์ม creep ป่าพอดีเราไม่ใช่ตัวฟาร์มป่า แล้วดูนะ เอส ซี ไม่คิดจะช่วยเพื่อนบ้างเลยเหรอจ๊ะเนี่ยมัวแต่ฟาร์มบัตเตอร์ไฟเอ้ยไม่ใช่บัตเตอร์ไฟดิ อ่ะเขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ไม่รู้อ่ะเรียกมั่วหมดแล้วเนี่ย ตัวไหนคือบัตเตอร์ไฟตัวไหนคือตัวอะไรลืมไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นเกมนั้นแสนนานจะจัดเลย ไม่เป็นไร ก็คือตอนนี้ เราก็จะฟาร์ม kill ไปเรื่อยๆนะครับ ที่ผมบอกไม่ได้เล่นคือผมไม่ได้เล่นนอกคลิปเลยนะครับ ผมอัดคลิปเสร็จผมก็เลิกเล่นเลยครับ ผมไปหาอย่างอื่นทำก็คือทุกคนดูกันอย่างเดียวไม่ก็ติดตามให้ผมอ่ะผมน้อยใจจริงๆเนี่ย ยอดวิวเป็นร้อยแต่ผู้ติดตามไม่ถึงร้อยแบบนี้ก็ไม่เอาเด้อดูแล้วก็ติดตามให้กันด้วยเด้ออย่าดูแต่อย่างเดียว ขอคิวนี้โอ้โหไม่ทันว่ะ โอ้โหไม่ทันเลยตัวเมื่อกี้ข้าวสัตว์จะลัดพวกเจ้าสนหน่อยด้วยดิช่วยไปเจ็ดคิวอะถ้าเจ็ดคิวมาเป็นโดยที่เราคิวได้เราได้สิบเอ็ดคิวแล้วนะเนี่ย แบบโดนลัดไปหมดเลยอะทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยตัวผีเสื้อตัวนี้กล้าสู้กับข้าหรือเปล่า เจ้ากล้าสู้กับข้าหรือเปล่าเขาพูดแค่นี้ เอาสิเอาสิช้างช้างไหวเหรอสองลุมหนึ่งนะบอกก่อนว่าช้างจะไหวเหรอจ๊ะ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าช้างจ๋าไหวหรือเปล่าหนีไม่รอดหรอเลือดเหลือแค่นี้ข้าขอแล้วกัน <laughs> ลาดเลยจังหวะนี้ไม่พูดมากทำเพอะไรลาดอย่างเดียวครับ นะเดี๋ยวเราจะไปช่วยข้างบนหน่อยละกัน ไม่เอาดีกว่าข้างบนผมว่าน่าจะแบบดันป้อมไม่ได้เยอะหรอกน่าจะเป็นตัวแท้งมันดันป้อมน่าจะไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นเพื่อนน่าจะเกิดก่อนและสามารถไปตีตัวนั้นได้นะครับเดี๋ยวเรามาช่วยตัวนี้หน่อยละกันหกคิวแล้วคิดดู เป็น support ได้เกินห้า kill สำหรับผมก็ถือว่าเท่แล้วอะถือว่าเก่งแล้วแหละ แค่นี้ก็ถือว่าดีสำหรับผมแล้ว ตอนนี้ อุ้ย เราไปช่วยเลนบนดีกว่า เลนบนมันไอตัวขนาดตัวแท้งมันดันป้อมได้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เกินไปเปล่าจ้าถามหน่อยสิ ดันป้อมเกิน อ่ะพี่มาช่วยแล้วเนาะ <laughs> ไม่ทันอ่ะตัวนี้มันเป็นตัวแบบทำ damage ได้เยอะเดี๋ยวเราล้านเขาไม่ทันนะ ไม่งั้นได้แล้วเนี่ยได้เจ็ด kill แล้วเนี่ยไม่เป็นไร แล้วจะถึงสิบ kill ไหมว่าเกมเนี้ยต้องให้ถึงนะลองดูหน่อยละกันจะถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แต่อยากให้ถึงจริงๆเลยสักสิบ kill ถือว่าเวอร์จัดเลย support สิบ kill อะ ไป โกเลยละกัน หนีไปไหนเหรอเจ้าตัวผีเสื้ออื้อหือดึงไม่ทันไม่เป็นไรเรามาฆ่าตัวนี้หน่อยละกันตัวนี้ห้าวจัดเลยสองหนึ่งคิดว่าจะหนีพ้นแล้วคิดว่าจะหนีพ้นเหรอครับหนีก็ไม่พ้นข้าหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีค้างนิดหน่อยนะมีค้างนิดหน่อยเน็ตจ๋า เน็ตจ๋าทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ยเน็ตครับอย่าเป็นแบบนี้สิ เดี๋ยวนี้ ROV มันเป็นอะไรวะทุกคนคือแบบว่า มันไม่เกี่ยวกับเน็ตอะมันไม่เหมือนแต่ก่อนใช่ปะแต่ก่อนที่แบบ เน็ตดีหรือเน็ตไม่ดีมันก็ไม่แดงขนาดนี้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เน็ตดีหรือเน็ตไม่ดีมันแดงหมดเลยมันเกิดขึ้นเพราะอย่างวะนี่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้เราดันป้อมนี้ได้ไหมวะ เพื่อนดันป้อมดันป้อมดันป้อมเลยดันป้อมไม่แตกดันป้อมไม่แตก ดันมันแตกแล้วเราเข้าไปเอาป้อม เล็กอีกป้อมหนึ่งให้เราเก็บชัยชนะได้ได้ skill มาแล้วจ้าพูดแค่นี้ละโป๊ะเรียบร้อยแพ้แน่นอน โอ้โหค้าง What จะค้างอะไรแล้วหน้าวันเนี้ย โอเคสวยงามมาก สิบนาทีเราได้ยี่สิบเก้า kill ฝั่งนู้นได้แค่สาม kill เองอะสุดยอดเลย <laughs> rank Silver ไม่ค่อยเจอคนตึงสักเท่าไหร่นี่ว่า โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นเหรอ rank ตึงๆอะ น่าจะแบบ Conqueror ขึ้นไปเนาะผมว่าน่าจะมีคนตึงอยู่ใน rank Con อะ แต่ตอนนี้ไม่เจอคนตึงไม่เป็นไรเราคิวไปเรื่อยๆแล้วกัน ขอสักสิบ kill ได้ไหม ไม่ได้แล้ววะ เราต้องเอา kill อย่างเดียวแล้วครับก่อนที่จะจบเกมแล้วขอ kill หน่อยละกันข้าขอลาดหน่อยละกันเพื่อไม่เสียเวลาข้าอยากลาดพวกเจ้าอ่ะ ลาดไม่ได้วะเอาละกันสองหนึ่งก็ไหวพูดแค่นี้แหละว่ายังไงก็ไหวสองหนึ่งไหวแน่นอนครับสองหนึ่งมาสิสองหนึ่งมาสิ <laughs> ไหวก็บ้าแล้วเนี่ยโอ้เราตั้งสามสิบสองวิสามสิบเอ็ดวิ ไม่เป็นไรแล้วเราจะไปดูใน เอส ซี ซี ก่อนแล้วกันทำไม เอส ซี ซี ไม่มาช่วยเพื่อนเลยนะเนี่ยมัวแต่ฟาร์มเนี่ยคุณฟาร์มอย่างเดียวจริงๆหรอเนี่ยครับโอ้โหจบกันแล้วฟาร์มไปไหนเนี่ยจะเอาของตันเลยเหรอ <laughs> ไปช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยได้ไหม เอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วตีให้มันตายก่อนเข้าไปช่วยเพื่อนโอเค ห้าสี่สามสองหนึ่งเราจะเกิดแล้วเว้ย ไป ดันป้อมเลยเพื่อนดันได้หรือเปล่าเราว่าน่าจะดันได้นะ ดันได้แน่นอนไปเลยไปเลย go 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 บุกบุก บุกครับดันป้อมใหญ่เลย ดันได้ดันอย่ามัวแต่รีรออย่าให้เขาของเกิดเขาอาจจะชนะเราก็ได้เราต้องดันอย่างเดียวไว้เพื่อน ดันได้ดันเลย เพื่อไม่เสียเวลา รีบดันไปจากตรงนี้ ลุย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  ตาแน่ แล้วก็ดันป้อมนี่แตกโอเค ป้อมใหญ่ตัวนี้ตัวสุดท้ายใช่ไหมตัวนี้ตัวสุดท้ายไหวเดี๋ยวข้าแทงป้อมให้เพื่อน ข้าแทงป้อมให้ดันพวกเจ้ามันดันนี่โอ้โห จบแล้วบอกให้ดันก็ไม่ดันไม่เป็นไรดันไปเรื่อยคลิปป่าฝั่งเรารีบดันสิดันให้แตกดันให้แตก ดันให้แตกแตกได้หรือเปล่าโอเค วู้ ชนะแล้วเว้ยถึงไม่ได้คิวเยอะก็ไม่เป็นไรไม่แบ่งทีมก็ได้เป็นไรขอให้ทีมชนะก็พอ มาดูกันสิว่าแรงเราจะขึ้นหรือไม่ โอ้โหเพิ่งดาวเดียวนี่ว่ามันจะขึ้นไงวะโอเคได้สองดาวถือว่าดีอยู่นะครับ ถือเหมาะสมกับ support ตัวนี้จริงๆ Legendary ครั้งที่เก้าสิบห้าเหรอหรือสามสิบห้าวะเมื่อกี้ไม่เป็นไร ตัวนี้เป็นตัว เอ็ม วี พี โอเคฟื้นฟูพลังมากที่สุดโอ้สองหมื่นเลยเหรอ ฟื้นฟูพลังอย่างเยอะเลยอะตัวเราเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไปละ